ล้างมือ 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 လက်ဆေးတယ်။ ลอ อางอ ลาง ไม้โท ล้าง มอ อือ มือ ล้างมือ ลอ อางอ ลาง ไม้โท ล้าง มอ อือ มือ ล้างมือ ล้างหน้า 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 ลอ อางอ ลาง ไม้โท ล้าง หอ นอ อา หนา ไม้โท หน้า ล้างหน้า ลอ อางอ ลาง ไม้โท ล้าง หอ นอ อา หนา ไม้โท หน้า ล้างหน้า ล้างผม မဟုတ်ပါဘူးနော်။ สระผม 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 สอ รอ อะ สระ ผอ โอ มอ ผม สระผม สอ รอ อะ สระ ผอ โอ มอ ผม สระผม သရ အို ဖွဲ့ထားပါတယ်။ ล้างมือ ล้างหน้า สระผม ล้างมือ ล้างหน้า สระผม။